วันนี้มีรถไถฟอร์ดมานำเสนอนะครับ 6610 นะครับ ดูรอบๆคันนะครับ 6610 ปั้มเฮด ไอดีโตนะครับ หัวฉีดเตี้ย พวงมาลัยโลเตอร์นะครับ เกียร์ FB ตัวเต็มนะครับ ดู รอบๆคันนะครับ รอบคันครับ PTO ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ดูรอบๆคันนะครับ ผ่านไม่ตกนะครับ ดับเครื่องอยู่ ไม่มีลั่นนะครับ ดูสะโพกซ้ายขวา ครับดูลงดูล้อดูยางครับ ดอกยาง พอใช้ได้ครับ เหลือๆอยู่ นี่นะครับดู เกียร์ FB หน้าต่างใหญ่นะครับ ปั้มเฮด ไอดีโตนะครับ หัวฉีดเตี้ย เดี๋ยวเราลองมาฟัง เสียงเครื่องกันนะครับ เครื่อง ดูระบบไฮนะครับ ระบบไฮเลยครับดู ครับ นะครับ ดูรอบๆคัน เครื่องดังนิ่มๆนะครับ หน้าคันหลัง ใบดงใบดันนะครับ เดี๋ยวมาดู PTO กันนะครับ ครับ PTO ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหางกันนะครับ ดับเครื่องนะครับ ไม่มีลง นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ